นะ แม่สาวแก้มเลือทหาร ขี่รถมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้ว <laughs> นะ ต้องร้องเพลงเกี่ยวกับทหารหน่อยนะครับ นะ ทหารบก ขับรถส่งผัก <laughs> เนี่ยครับแม่ ก็ลุงตู่ก็สั่งการบอกว่าเอ้ารถบรรทุกหยุดใช่ไหม อยากหยุดประท้วงก็หยุดไปไม่เป็นไรนะ เออ เราก็ตึงได้แค่สามสิบนี่แหละนะแต่ยี่สิบห้าไม่ได้หรอกนะ แต่มันเป็นอะไรของเขาเนี่ยนะราคาน้ำมงน้ำมันเนี่ย เออ โอ้ย นะ ปวดหัวกับราคาน้ำมันประเทศไทยจริงๆนะครับเออพอแก้อย่างหนึ่งก็ไปมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งพอจะแก้อย่างนี้ก็ไปมีปัญหากับอันนี้ นะครับ เออลุงก็เลยอ่ะเนี่ย ขาดรถรถไม่มีวิ่งใช่ไหมเดี๋ยวเอารถทหารไปวิ่งขนให้ ขนของให้ นะใคร อยากขนอะไรบอกทหารเดี๋ยวทหารขนให้ นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะ เออ ส่วนระยะยาวนี้ลุงตู่ก็ไอ้นี่แล้วสั่งเงินไปอุดหนุนค่าน้ำมันแล้วสองหมื่นล้านใช่ไหม นั่นนะครับ โอ้ยถ้าเราไม่ต้องใช้หนี้จำนำข้าวนะเราเอาเงินจำนำข้าวมาอุดหนุนน้ำมันได้เยอะเลยแหละ นะฮะ เออก็ไม่ก็ไม่รู้นะว่าสมัยที่อะไรอะ น้ำมันลิตรละห้าสิบบาทสมัยอีปูอะลิตรละเกือบห้าสิบอะ อยู่กันได้ยังไงวะ เออ สงสัยเหมือนกันนะงงเหมือนกันนะเอ๊ะสมัยนั้น ลิตรละห้าสิบสองลิตรร้อยอ่ะ ไอ้มือก็เคยเติมอยู่โอ้โห โชคดีตอนนั้นขับมอเตอร์ไซค์ยังไม่เปลืองมาก ถ้าขับรถนี่คงเครียดอ่ะ นะครับอือหือสองลิตรร้อยกูไม่กล้าเติมนะกูไปเติมอย่างอื่นดีกว่า นะ เออ รถบรรทุกรถอะไรเขาก็ใช้แก๊สแก๊สอะไร เอ็น จี วี ไม่ใช่เหรอฮะ หรืออะไรตรงไหนใช้น้ำมันครับ นะ เออ พออันนี้นะพอน้ำมันขึ้นปั๊บอะไรขึ้นตามอ่ะ น้ำมันปาล์ม นะพอมันเขาเอาน้ำมันปาล์มมาผสมน้ำมันเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นตามเดี๋ยวนี้ มันก็ขึ้นกันหมดเลยเดี๋ยวนี้ น้ำมันปาล์มขึ้นอ้าวอาหารก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ เออวนกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับ นะ โอ้โห ไม่เป็นไรหรอกฮะอะไรจะขึ้นก็ขึ้นไปแต่ว่า ไม้ด่างขึ้นราคาเป็นล้านไม่มีใครบ้าครับ งงกับประเทศนี้จริงๆฮะไม้ด่างไม้ด่างราคาเป็นล้านยังซื้อได้นะ ภาษาอะไรกับน้ำมันลิตรละยี่สิบสามสิบ เออ <laughs> งงมากเลยตกลงมันตกลงประเทศไทยนี่เราเรามันจนหรือมันรวยครับ นะ เออเห็นขายไม้ด่างกันต้นละเป็นแสนเป็นล้านไม่มีใครบ่นน้ำมันขึ้น ยี่สิบสามสิบสามสิบบาทที่บ่นกันจัง เออ นะฮะสงสัยต้องหาน้ำมันด่างมั่งแล้วมั้ง <laughs> ไปหาดูนะปั๊มไหนมีน้ำมันด่างๆ <laughs> นะครับอ่ะก็นั่นแหละฮะก็แก้กันไปครับนะแต่ทางที่ดีนะฮะลองหันมาดูนโยบายของหมอวรงค์ดูบ้างนะครับ นะนโยบายเรียกว่าอ่า แปรผันเก็บภาษีแปรผัน นะครับ นะ เออเอาเฉลี่ยตรงนั้นตรงนี้มาเป็นภาษีแปรผันให้ควบคุมน้ำมันราคาให้มันคงที่ยี่สิบห้าบาทเนี่ยหมอวรงค์ก็ทำได้เนี่ยเห็นไหม เออไม่เชื่อลองเลือกดูครับสมัยหน้านะถ้าลุงตู่ทำไม่ได้เดี๋ยวหมอวรงค์จะทำให้ดูนะทำภาษีแบบแปรผันนะเข้าใจป่ะ เออเอาตรงนั้นตรงนี้มานะครับแปรผันกัน นะครับ เนี่ยเห็นไหมคนที่เก่งๆอะไรมีก็ทำได้ก็มีครับอย่าลืมเลือกกันนะฮะ เอาไปเสริมทับกับลุงก็ได้ถ้าใครอยากเลือกลุงก็เลือกไปนะครับอยากเลือกหมอด้วยก็เลือกด้วยนะฮะเอาไปช่วยกันเอาไปช่วยกัน นะเออถ้าลุงไม่ทำเดี๋ยวหมอลงทำให้ นะ มันนโยบายดีๆยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยวค่อยค่อยทยอยทยอยมาเล่าให้ฟัง นะฮะ เออ แม่ ลุงเอ้ยลุง <laughs>